ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีสมัครแอป GB Prime Pay นะครับ ซึ่งแอปนี้เป็นแอปสำหรับรับจ่ายเงินออนไลน์นะครับ ซึ่งแอปนี้สามารถให้ลูกค้านะครับชำระผ่านบัตรเครดิตได้ แล้วก็เลือกที่จะผ่อนสินค้าได้นะครับ ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เข้าไปที่เว็บไซต์นี้ครับ www.gbprimepay.com นะครับ ก็ได้หน้านี้มานะครับ เมื่อได้หน้านี้มาแล้วนะครับ ให้กดครับลงทะเบียนครับ ขั้นตอนลงทะเบียนนี้อันนี้ง่ายนะครับ 1 ครับ อันนี้ให้กรอกอีเมลนะครับ อันนี้ผมเคยสมัครไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ อันนี้อีเมลที่ใช้ในการยืนยันข้อมูลนะครับ อันนี้ password นะครับ แนะนำให้เป็นภาษาอังกฤษ 2 ตัวนะครับ ตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่นะครับ โอเคครับ เมื่อเรากรอกครบเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้กดคำว่าลงทะเบียน GB Prime Pay นะครับ เมื่อกดเสร็จแล้วนะครับ มันจะได้อีเมลยืนยันนะครับ ในการกดยืนยันตัวตนนะครับ มันจะส่งลิงก์แบบนี้นะครับ เข้าไปที่อีเมลเรานะครับ เมื่อเราได้ลิงก์แบบนี้แล้วนะครับ ให้กดนี้ครับ Verify email นะครับ 1 ทีครับ กดปุ๊บ มันก็จะได้หน้านี้มาครับ หน้านี้ก็ทำเหมือนเดิมครับ 1 อีเมล 2 รหัสผ่านนะครับ ที่เราได้ตั้งค่าไว้ เมื่อได้แล้วนะครับ ให้กดเข้าสู่ระบบ GB Prime Pay นะครับ โอเค ขั้นตอนต่อมานะครับ จะเป็นการกรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับ มันจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้ให้ไปที่มุมบนขวามือนะครับ เลือกเป็นภาษาไทยนะครับ โอเค กดไปหนึ่งทีครับ มันก็จะได้ภาษาไทยมาแล้วใช่ไหมครับ อันนี้ครับชื่อร้านค้าภาษาอังกฤษ ชื่อร้านค้าภาษาไทยนะครับ อันนี้ผมแนะนำให้เป็นชื่อตัวเองนะครับ อย่างเช่นผมชื่อพัชระนะครับ ใส่ว่าพัชระนะครับ ภาษาไทยครับ พัชระครับ แล้วก็ให้เพื่อนเลือกตัวที่ว่าเป็นบัญชีส่วนบุคคลนะครับสำหรับใครที่เปิดเป็นบริษัทแล้วก็กดตรงองค์กรนะครับ อันนี้เบื้องต้นผมยังไม่ศึกษานะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่เปิดบริษัทนะครับ ถ้าใครจะเปิดบริษัทเนี่ยถ้าอยากทำเนี่ยแนะนำให้ปรึกษากับแอดมินได้นะครับ แอดมินก็เพจนี้นะครับ เข้าไปดูนะครับ โอเคครับ ชื่อร้านค้าสั้นๆนะครับ 10 ตัวอักษรอันนี้จะเป็นชื่อร้านค้าอะไรก็ได้นะครับ ส่วนตัวผมใช้ชื่อโดเมนนะครับ โดเมนผมชื่อ Balance PTM นะครับ ก็กรอกไปครับ ส่วนรหัสอ้างอิงนะครับ อันนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ โอเคครับ ต่อไปครับ ก็กรอกชื่อจริงนามสกุลจริงครับ ประมาณนี้ครับ เลือกวันเกิดครับ เดือนนะครับ มกรา กุมภา มีนา เมษา พฤษภา มิถุนากรกฎา สิงหา กันยา ตุลา นะครับ โอเค อันนี้ก็เลือกวันที่ครับ โอเค มาชนครับ บัตรขายบัตรมันนะครับ เบอร์โทรครับ นี่ครับ ที่อยู่ครับ จังหวัดครับ อำเภอครับ ตำบลครับ โอเค ก็ ก่อนกดถัดไปนะครับ ให้เพื่อนๆตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องนะครับว่ามันถูกต้องไหมนะครับ ชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด บัตรประชาชน เบอร์โทรนะครับ โอเคครับ เมื่อข้อมูลถูกต้องแล้วกดคำว่าดำเนินการต่อครับ เมื่อถึงหน้านี้แล้วนะครับ ร้านค้าโซเชียล ร้านค้าออนไลน์ เราเป็นร้านค้าออนไลน์นะครับ เกี่ยวกับ Google พวกนี้นะครับ โอเคครับ อันนี้ไม่มีผลอะไรนะครับ ติ๊กได้นะครับ เสร็จแล้วเขาจะขอเว็บไซต์ Facebook Instagram Line อื่นๆ หมวดหมู่นะครับ อันนี้แนะนำใส่แดดไปนะครับ หมวดหมู่ครับ มันจะมีพวกธุรกิจและข้อมูล ก่อสร้าง การศึกษา การเงิน อาหารและบริการ บริการด้านสุขภาพนะครับ เลื่อนหาดูนะครับ เราขายอาหารเสริมไม่มีนะครับ อื่นๆก็ได้ครับ แล้วก็ช่องทางชำระเงินนะครับ แนะนำให้กดทุกอันเลยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วกดดำเนินการต่อครับ เสร็จแล้วธนาคารนะครับ อันนี้แนะนำให้เป็นธนาคารที่ใช้รับโอนเงินนะครับ เลือกเลยครับ ธนาคารอะไรก็ได้นะครับ เช่น ผมกสิกรนะครับ โอเคครับ ก็เรียกบัญชีนะครับ ก็กรอกไปนะครับ โอเคครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ อันนี้ มันจะเขียนว่าการโอนเงิน อันนี้คือต้องบอกก่อนว่าแอปนี้ เวลาลูกค้าโอนเงินเข้ามาให้เรานะครับ มันจะมีเวลาในการโอนเงินเป็นรอบๆนะครับ เช่น โอนทุกวันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ หรือ 15 วัน ตั้งแต่ตังเข้าถึงโอนมานะครับ อันนี้มันจะไม่ได้เรียลไทม์เหมือนบัญชีธนาคารนะครับ เพราะว่าเราต้องเอาตังเนี่ยไปเก็บไว้ที่เขาก่อนนะครับ อันนี้แล้วแต่สะดวกนะครับสำหรับผมเลือกวันจันทร์ดีกว่าครับ โอเคครับ ก็กดติ๊กไปครับ ก็ที่สำคัญนะครับ ตรวจสอบข้อมูลให้ละเอียดนะครับ เมื่อตรวจสอบเสร็จแล้วกดดำเนินการครับ เสร็จแล้วตรงนี้ครับ เหมือนเดิมครับ ตามนี้เลยครับ สำหรับประชาชน โลโก้ไม่เกิน 5 MB หน้าสมุดบัญชีนะครับ เอกสารอื่นไม่บังคับ อันนี้ก็แนะนำนะครับ ให้ถ่ายหน้าบัตรแล้วอัปโหลดไฟล์ไปนะครับ โลโก้อันนี้ก็ถ้าใครยังไม่มีโลโก้แบรนด์ตัวเองก็แนะนำเป็นใช้คำว่า BLB ก็ได้ครับ อย่างเช่นนี้ครับ อันนี้ครับ BLB ครับ นี่ประมาณนี้ครับ เมื่อเรามีข้อมูลหมดแล้วใช่ไหมครับ ขั้นตอนต่อไปครับ กดยอมรับเงื่อนไขและข้อตกลงนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดส่งนะครับ เท่านี้ก็เป็นการเสร็จครับ ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับการตรวจสอบแล้วนะครับว่าอนุมัติไหม ถ้าอนุมัติก็ใช้ได้เลยก็ผมจะสอนขั้นตอนต่อไป ถ้าไม่อนุมัติ ก็แนะนำให้ทักมาหาผมก็ได้ หรือทักไปหาแอดมินเพจก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ